สวัสดียามเช้านะครับผม เรามาชมขบวนรถชานเมืองที่ สามสี่สอง นะครับผม แก่งคอยกรุงเทพนะครับ เป็นปู่ GEK สีสดใสนะครับ หมายเลข สี่ศูนย์สามหนึ่ง ครับ มาแล้วครับ จอดแล้วนะครับผม เรียบร้อยนะครับ ก็จอดอยู่รับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถทุ่งสองห้องนะครับ ไปแล้วนะครับ เปิดหวีดออกแล้วนะครับผม พ่วงมายาวมากเลยครับผม บชสหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับ ไปแล้วนะครับผม สวยงามครับ ตู้สุดท้ายบชสหนึ่งศูนย์เจ็ดสามครับผม ไปแล้ว สวยงามนะครับ จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบางเขนเป็นสถานีต่อไปนะครับผม